สวัสดีครับ FC ของลุงคนสวนทุกคนครับผมนะเจอกันวันนี้นะครับผมในช่วงสายๆของ วันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับผม ตรงกับวันพุธนะครับผมวันนี้แถวแถวสากลนี่เขามีการตั้งเป็นวันสำคัญด้วยนะครับเขาเรียกว่าวันสุ่มแสดงน้ำใจนะครับผม ก็หมายความว่าก็อยากจะให้คนเรานี่มีความรักกันนะครับผมเพราะฉะนั้น มีความรักมีความเมตตาต่อกัน เห็นผู้ใดเขาเรียกว่าลำบากกว่าเรานะครับ เราอาจจะให้ความช่วยเหลือเขาเล็กๆน้อยๆโดยเราไม่ได้หวังผลตอบแทนนะครับผม เขาจึงเรียกวันนี้ว่าวันสุ่ม แสดงน้ำใจนะครับผม <laughs> เจอกันที่สวนพอเพียงวันนี้ก็อากาศครึ้มๆนะครับ แต่ว่าร้อน แดดครึ้มๆแต่ว่าร้อนมากนะครับผมนะฮะ อันนี้ก็คือเป็นบริเวณที่เจาะ น้ำบาดาลไว้นะครับผมนะฮะตรงนั้นเป็นหน่อกล้วยนะครับ มีต้นยางนานะฮะมีสักทองนะครับผมรอบุคคลสำคัญลงมาปลูกนะครับ <laughs> นะครับผมเราเริ่มงานกันแล้วนะครับผมเนี่ยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ลุงคนสวนจะมีการตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับผม อาจารย์ไก่บอกว่าจัดให้เป็นพิเศษเลยนะครับผมเดี๋ยวพิเศษยังไงเดี๋ยวให้อาจารย์ไก่มาเล่าให้ฟังอีกทีก็แล้วกันนะครับแต่ตอนนี้ก็เป็นคลิปทักทายกันก่อนนะครับผม มาดูช่างใหญ่ของเรานะครับ ที่เป็นคู่ใจของอาจารย์ไก่เลยนะครับ ช่างจ๊อบ
มันจะโนคูนด้วยนะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับผม คุยกันนิดนึง งานเท่าที่ดูหน้างานเป็นไงบ้าง ยากง่ายหรือว่าชิวๆอะไรยังไงฮะระดับ
ธรรมดาธรรมดาครับ
ธรรมดานะครับผมแปลว่าเจอมาเยอะ <laughs> อ้าว
เจอโคตรกว่านี้อีก
<laughs> ตามสะดวกครับนายช่างครับผมช่างจ๊อบนะครับผม เดี๋ยวเช้านี้เจอกันตรงนี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยว ช่วง สายๆนี่ก็เจอกัน เป็นคลิปๆไปเป็นช่วงๆนะครับผม ด้านบนโน้นอาจารย์ไก่กำลังเตรียมของให้นะครับผมว่าจะเป็นสูบขนาดกี่แรงม้ากี่พันวัตต์หรือว่ากี่ร้อยวัตต์นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผมคลิปนี้นะครับเริ่มงานจริงจังนะครับ เริ่มเลิกดีนะครับผมในวันที่เรียกว่าวันสุ่มแสดงน้ำใจเนาะนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมว่ามีความคืบหน้ายังไง เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับ ตอนนี้ก็ให้ช่างทำงานไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายสวัสดีครับ happy happy ครับ